สวัสดีครับผมปุ๊กนะครับ ผู้จัดการฝ่ายการขาย และการตลาดอาหารวัว ซี เค ในภาคอีสานนะครับสำหรับใครที่เป็นอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารวัว ซี เค ในภาคอีสานนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื่อนี้มวนพาพี่น้องเบิงครับงัวที่เป็นที่เด็ดของฟาร์มของเฮียปุกเลยครับก็คือ สาม เอ แลนด์พี่น้องครับคือตอนเนี้ยผมพาพี่น้องเบิงงัวที่เพิ่นนำเข้าจากอเมริกาครับที่ว่าตัวละล้านบาทพี่น้องครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นพันธุกรรมระดับโลกและก็สีมาพัฒนาคือตอนเนี้ยเพิ่นจะปรับแนวคิดใหม่คือจะเอางัวเป็นเป็นการเฮ็ดเป็นงัว อี ที ครับก็คือเอางัวตัวเนี้ยนะครับไปฝัดไข่นะครับเพื่อเป็นแม่ตัวไห่เขาเรียกว่าแม่ donor แล้วก็เอาไปฝากกับงัวอุ้มบุญคือว่าแม่ตัวรับพี่น้องครับก็คือเป็นงัวที่เป็นชาโลเล่พี่น้องครับตอนนี้นะครับมีโปรเจกต์เลยว่าตอนเนี้ย ทาง สาม เอ และกับบริษัทในเครือนะครับมีคิดว่าจะมีการฝากตัวอ่อนประมาณห้าสิบกว่าตัวตอนนี้นะเตรียมไว้ที่มุกดาหารแล้วแม่ตัวรับประมาณห้าสิบกว่าตัวเอาให้ผมครับขออนุญาตเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
ครับผมปุกเจ้าของฟาร์มวัวสามเอแลนด์นะครับ
ครับพูดง่ายว่าตอนนี้เฮียปุกจะปรับแนวคิดใหม่คือแต่ก่อนเราจะนำเข้าวัวแบบซื้อเลือดร้อยเข้ามาตอนนี้เราก็ปรับแนวคิดใหม่คือเราหาวัวที่ดีที่สุดในในโลกที่เราคิดว่าเราชอบที่สุด
ครับ
มาไว้ที่นี่เพื่อเป็นแม่ตัวให้และก็พัฒนาเป็นฝูงที่ขยายให้เร็วที่สุด
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ก็ไม่เชิงว่าจะพูดว่าดีที่สุดในโลกนะก็เอาพันธุกรรมที่ต้นๆของโลกแล้วกัน
ต้นๆของโลก
ครับ
นะครับพูดง่ายๆว่าทั้งแม่พันธุ์
ใช่
ทั้งพ่อพันธุ์พี่น้องครับตัวนี้เป็นเจ้าของของวัว
ใช่
วี แอล Baron
ครับ
ที่นำเข้ามาทั้งหมดสี่ล้านนะครับราคานำเข้ามาเป็นวัวแดงทั้งพ่อทั้งแม่ต้นตระกูลแดงทั้งหมดนะเป็นสายของอะไรนะครับ
ครับ ครับ ใช่ ของ วี แอล Santa Elena Land นะครับ
ครับพี่น้องครับว่าไงว่าเป็นงัวพันธุกรรมระดับโลกที่
ครับ
สาม เอ นำเข้ามานะผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรในประเทศไทยเขาเนี่ยสามารถเข้าถึงพันธุกรรมระดับโลกคือทั้งน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์ตัวให้
ครับ ใช่ใช่
เฮียปุ๋มีแผนที่จะขายไข่เขาไหม วัวตัวเนี้ย
อ่าตอนนี้ก็มีจำหน่ายไปแล้วบางส่วนครับผม
ครับ
ครับ
เอาพี่น้องครับขออยากใช้พันธุ์กรตัวนี้ผมนะซื้อ จองแล้วนะครับคือแม่ตัวนี้ อ่าตัวนี้คือชื่ออะไรครับเฮียปุกครับ
ตัวนี้ชื่อ Water Lily Rojo สี่สองศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แกรนด์แชมป์จากอเมริกานะครับปี สองพันยี่สิบ งาน All American Brahman นะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยอ่าเขาอุ้มท้องที่สอง
ครับ
ครับผม อ่าทีนี้เราได้ทำการเจาะไข่ตอนช่วงอุ้มท้องอ่าอายุครรภ์ไม่เกินเก้าสิบวันไปสองรอบกับทูบดอนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ฝากไปแล้วห้าตัวแต่ติดสามแต่หลุดหนึ่งก็เหลือสองตัว
ครับ
ครับผม
พูดง่ายว่าตัวนี้คือเราได้แล้ว ได้ได้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับพูดง่ายว่าพี่น้องครับบอกเลยว่าการทำอ่า อี ที ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้
ครับใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆเรารับประกันเพศเมียหมดแต่ราคาตอนนี้มันมันเริ่มไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็เลยไม่ให้จองแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เราพัฒนาใหม่คือเราจะให้หลังลูกคลอดมาค่อยมาเอาตัวที่มันได้แล้ว
ใช่จะคือจำหน่ายเฉพาะลูกโคหย่านมนะครับ
วันนี้เราจะโชว์วัวที่เราทำฝัดไข่ทั้งหมดในของ สาม เอ
ใช่ครับ
นี่ผมครับพาดูหน้าเขาเป็นไงบ้างครับวัวตัวนี้
ก็วัวตัวนี้นะครับเป็นวัวเฟรมขนาดกลางๆนะครับแต่มีลำตัวที่ยาวและลึกมากนะครับกล้ามเนื้อเต็มนะครับวัวตัวนี้ก็ตามสไตล์เขาก็คือ
ครับ
อ่าเขาก็ได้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 พ่อมาเต็มๆนะครับ แล้วก็แม่เขานี่เป็นวัวเทาล้วนนะครับ
ครับ
ใช่ คือสายเลือดวัวตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเทาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับพูดง่ายว่าเอากล้ามเนื้อเข้ามาใส่ก่อน
ใช่ใช่แล้วก็ผมก็ใส่กับทูบดอไปนี่เพื่อต้องการที่จะให้มันได้สี
ครับ
ครับ แล้วก็ลุ้นลุ้นอีกทีว่าจะได้สีขนาดไหน
ครับคือพูดง่ายว่านี้เขาได้เรื่องกล้ามเนื้อแล้วเพราะแผ่นหลังเขาเขาใหญ่มาก
ครับผม ครับใช่
สามารถเอาเอาของวางไว้โดยไม่ตกนะครับแล้วก็ผมดูแล้วนะวัวตัวนี้คือจุดเด่นของเขาคือลำตัวยาว
ใช่ ทั้งยาวทั้งลึก
แล้วก็ ทั้งยาวทั้งลึกแล้วก็กระดูกใหญ่ลำตัวยาวนะครับแล้วแล้วมีกล้ามเนื้อที่เยอะแล้วก็เป็นวัวที่วัวโบ๊ท
กระดูกใหญ่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับพูดง่ายว่าเขามีรางวัลมาแล้ว
วัด ตากล้องถอยมาให้เห็นเต็มตัว
อ่า
อ่าใช่
นะครับ
เวลาถ่าย
อ่าให้ปู่ลองอธิบายซิว่าอ่ะลอง พี อาร์ ซิว่าทำไงให้คนอยากได้น้ำเชื้ออันไหนได้อยากได้ไข่วัวตัวนี้อ่ะพูดเลยเพราะว่าผมเห็นตัวจริงแล้วผมพูดแล้วผมอยากได้ผมผมผมตัดสินใจซื้ออ่าวัว
คือ
อี ที
ถ้าจะพูดถึงเรื่องขาย เอ็ม บี โอ ตอนนี้ผมมองว่าด้วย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 ขายน่ะมันมันก็ขายได้อยู่แล้วแหละครับ แต่แต่ผมอยากให้แบบว่า รอซื้อลูกดีกว่า
ครับ
เพราะว่ามันหลายขั้นตอน เพราะผมได้ทำแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆลงทุนสูงด้วยครับ
ครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย พูดง่ายว่าเมื่อกี้ทำขาดทุน
มันมันไม่ขาดมันได้กำไรอยู่แล้ว
ไม่ใช่ขาดทุน
แต่ว่ามองว่ามันมันไม่เหมาะมันกับพันธุกรรมอย่างเงี้ย มันก็ก็ต้องคืออยากได้ก็ต้องรอ
โอเคนะครับอ่ะทีนี้พาดูนะครับอ่าตั้งแต่หน้าตอนนี้
บอลเดินเลย
ตอนนี้ตาไหลไหลกว้างนะครับไหลใหญ่มากเอาลอง
ใช่เดี๋ยวดูการเดินดูอะไรกระทู้ขาดีนะครับวัวตัวนี้
เอา กระทู้ขาดีนะครับใช่ไหมครับเอาพี่น้องครับวันนี้คือการยางของงัวตัวนี้
ครับ
คือผมหมักเลยว่าผมหมักคือลำตัวเขายาวยิ่งวัวลำตัวยาวมันยิ่งเพิ่มการเกาะของกล้ามเนื้อทำให้วัวตัวนี้มันน้ำหนักมันเยอะ
ครับ
บอกเลยว่างัวตัวนี้ง่ายครับพี่น้องครับบอกเลยว่าถ้าเลี้ยงถ้ามันท้องเก้าเดือนนะพร้อมคลอดนะจะใหญ่ขนาดไหน
ใช่ใช่
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับตอนนี้
อันนี้เพิ่งอายุสามสิบสามสิบเอ็ดเดือนเองวัว
สามสิบเอ็ดเดือน
ใช่
แล้วลูกของเขาได้กี่เดือนในท้องเนี่ย
อ่าน่าจะเข้าสี่เดือนกว่า
สี่เดือนเนาะนี่ปลูกครับตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ครับตัวนี้เป็นชื่อ สาม เอ Vanessa สามสิบเก้า นะครับเป็น อี ที ตัวนี้เกิดจากที่ผมซื้อ เอ็ม บี โอ จากนอกนะครับสามใบ
ครับ
ครับใบละ ห้าหมื่นห้าพัน
โอ้แสดงว่าตั้งแต่ค่าน้ำเชื้อก็ประมาณอ่าแสนหก
แสน ครับ
แสนเจ็ดแล้ว
ตีตี ตีว่าแสนเจ็ดหมื่นแล้วกันนะครับตัวนี้ผมทำได้มาตัวเดียว
ครับ ครับ
ครับผมก็คือซื้อ เอ็ม บี โอ มาสามใบได้ตัวเดียว
ครับ
ตัวนี้นะครับโดยพันธุกรรมของเขาเนี่ยอ่าพ่อจะเป็นวินเชสเตอร์แมกนัม
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าทับสาม
แม่
อ่าแม่เป็นโมเรโนโมเรโนไลท์อ่าโมเรโนไลท์ห้าสิบทับหนึ่ง
ครับ
แม่แม่เขานี่จะเป็นพี่สาวของลอนโก้ห้าสามเก้า
อ๋อที่เขาขายแยกเพศกันทุกวันนี้
ใช่ใช่แม่เขาจะเป็นตอนนั้นนะครับเป็นแม่เป็นพี่สาวเลยนะครับ
ครับพี่สาวแท้ๆเลย
ใช่ซึ่งเป็นสาย Astro บวก แอล บี Violet Stingray นะครับผม
ครับ
ก็เป็นแม่พันธุ์อันดับต้นๆของโลกนะครับ
ครับ
ครับผมก็วัวตัวนี้อายุสิบสี่เดือนนะครับผม
สิบสี่เดือน
ใช่ครับสิบสี่เดือน
เฮ้ยปู่ครับผมชอบวัวตัวนี้ทำไมรู้ไหมวัวแค่สิบสี่เดือนแต่ผมชอบกระดูกขา
อ่ามันใหญ่นะครับวัวตัวนี้
กระดูกใหญ่มากนะครับ
smooth เนียนตามากนะครับ
ตั้งแต่ผมมาคบเฮียปลูกนะตัวนี้วัวกระดูกเล็กผมไม่มองเลยครับเว้ย
อืม
นั่นเดี๋ยวได้ได้ดูวัวที่นำเข้าจากอเมริกาแล้วพัฒนาเรื่องโครงสร้างแต่ก่อนเราชอบแค่สีแล้วก็กล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้กล้ามเนื้อผมก็ดูแต่ผมดูกระดูกคือถ้ากระดูกโครงสร้างใหญ่ผมชอบ
ครับ ครับ
ตัวนี้คือได้เรื่องกระดูกแล้วก็เม็ดสีแล้วก็ลึงที่กระชับมากนะครับตัวนี้คือเม็ดสีสวยนะครับแล้วก็เพิ่งอายุแค่สิบสี่เดือน
ครับ ใช่
ทีนี้คือหน้าสวย
ครับ
ตะหนอกก็ตรงนะครับแล้วก็ลำตัวก็สมส่วนแล้วชอบที่สุดคือเรื่องกระดูก
ครับ ก็วัวตัวนี้นะครับวางแผนที่จะ ทำ ไอ วี เอฟ นะครับผมแต่ก็ดูทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับ
ดูแม่รับของตัวเองก่อนว่าจะเพียงพอไหม
ครับ
ถ้าไม่เพียงพอก็คงจะทำเป็นการผสมแยกเพศธรรมดา
ครับ
ครับผม
เพราะตอนนี้เอ่อพูดง่ายๆว่าตอนนี้เราเตรียมแม่
โอเค
ไอ วี เอฟ ยังไม่พอเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอตลาดเปิดก่อนจะพาซื้อวัว
ครับ
ชาเล่
ครับ
นะครับมาไว้เยอะๆเพราะตอนนี้ไม่เติมตัวละสามหมื่นเนาะ
ครับไปโอเค
สิบตัวก็สามแสน
เดี๋ยวก็เอาเก็บเลย
เอา เก็บเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเฮียผูกครับตัวนี้ตัวสุดท้ายที่เราต้องการนำเสนอเนาะ
เออ ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเฮียผูกครับ
ตัวนี้ชื่อ Lady H Selina Rojo หนึ่งเจ็ดเจ็ดทับแปดครับเป็นวัวนำเข้าจาก Heritage Cattle Company นะครับก็คือของคุณจัดคัสเลอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นวัวประกวดโชว์บานที่ผมไปซื้อมา
ครับ ครับ
ครับผมก็ในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม
ครับ ผมว่าตัวนี้เก็บเม็ดสีได้หมดเลยเนาะ
ก็
แล้วก็หางก็ยาวด้วย
วัว อ่าวัวตัวนี้คือมันแท้งท้องที่สองก็คือได้ตัวผู้แต่ผมก็เลยมองว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจ่อไข่กัน
ครับ ครับ
ครับลูกตัวแรกเขาก็คือถ่ายคลิปไปเมื่อเช้าก็คือสามีตัวนาโอมิ
อ๋อ
ครับคือแม่ตัวนี้คือแม่เขานะครับ
คือตัวที่สร้างชื่อเสียงให้ผมคือลูกตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นวัวที่เฮปุกนำเข้าจากอเมริกาครั้งแรกใช่ไหมเป็นตัวแรกของเฮปุกใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวแรกของผมนะครับ
ใช่ไหมแท้ผมจำได้ผมมาบ่อยผมจำได้แล้วว่าวัวนี้เป็นวัวที่เฮปุกเอาเข้ามาครั้งแรก
ใช่ อืมใช่ ครับ
ที่ว่าให้ผมเปรียบเทียบว่าระหว่างวัวประเทศไทยกับวัวที่นำเข้าอเมริกาต่างตรงไหนคือกระดูกข้อขาที่ใหญ่ใช่ไหม
ครับ ใช่ เฟรมเฟรมวัวมันจะใหญ่ๆกระดูกใหญ่ครับ
ครับเอาเฮปุกครับวัวตัวนี้จุดเด่นตรงไหนบ้าง
แล้วก็ ก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับแล้วก็ความยาวของลำตัวนะครับผมแล้วก็เขามีหน้าที่สวย
ครับ ครับ
ครับผม ก็วัวตัวนี้เนี่ยเป็นวัวที่บีดง่ายนะครับก็เห็นเห็นก็เห็นแล้วนะครับผลงานของเขาคือมันเด่นอยู่แล้วครับผม
ครับ
ใช่ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็แก้แค่เรื่องกระทู้ขาเรื่องอะไร
ครับ
ก็วัวตัวนี้เราจะทำการจ่อไข่วันที่สิบสามนี้นะครับสิบสามพฤศจิกายน
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าจะเจาะไข่ที่สิบสาม
ใช่ใช่พร้อมพร้อมขับตัวของโบเลโน
ครับ
ที่ที่ดูแต่ว่าตัวนั้นมันยังจุงจุงไม่ค่อยได้นะครับ
ครับเพราะว่ายังวัวเด็กอยู่เรายังไม่ได้ฝึกนะครับ
ครับเป็นลูกใช่ใช่ ครับ
เอาเฮียผูกครับผมขอให้พูดภาษาหมูหันเนาะตัวนี้ผมรู้แล้วนะจุดเด่นของเขาคือลำตัวที่ยาวมาก
ครับ
แล้วก็การเก็บเม็ดสีที่ดีมากและลำตัวที่ยาว
ครับ ครับ
แล้วก็ชี้ก็กระชับดีนะครับกระดูกแข้งขาสมส่วน
ครับ
ตัวนี้เราแค่ถ้าเราจะเพิ่มพ่อพันธุ์ตัวไหนที่จะมาใส่ตัวนี้
อ่าตัวนี้ที่ที่จะเจาะเลยคือผมจะทำกับ ซี ที Jack ตองหนึ่ง
ซีคีแจ็คตองหนึ่ง
ก็คือเป็นเป็นลูกของ เอส จี ตองหนึ่ง
เป็นโลหะไอจีตองหนึ่ง
ครับเพื่อให้มัน แก้ท้ายให้มันจบจบแล้วก็กระทู้ขาให้มันแข็ง
ครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราร้อนแดดแล้วทีนี้เราเฮปปุกครับมาออกกล้องหน่อยถ้าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมหรืออยากจะมา ซื้อของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยติดต่อเฮปปุกช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ก็ติดต่อทางเพจ สาม เอ Land นะครับแล้วก็เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ครับ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่ติดตามหมูหันไหมครับ
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ของหมูหันแล้วก็ เอฟ ซี สาม เอ นะครับที่คอยติดตามและให้กำลังใจผมตลอด
ครับ
นะครับก็ดูจากยอดไลฟ์สดเมื่อวานก็มีคนดูค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะมาก
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามเราก็ยังไงเราจะ ไปถือว่าเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาวัวดีๆนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกลับ